มาครับ เจนโรเมโร อ่า เอาหมอก เอาหมอกมาทำไม เจอด็อกเตอร์ครับ ไม่ได้เอา กันกรีดมาแล้ว ถึงปะไม่ถึง โอเค เฮ้ย โทเทม แกะก่อนครับ <laughs> เอามาทำ quest โอเค ไปครับ เราไปหาเครื่องกันเถอะ เครื่องอยู่เพื่อนตรงนั้นแล้วนะ เดี๋ยวเรา ด็อกเตอร์มันหาเราง่ายนะครับ เราเราไม่ได้เอากัดฟันมาด้วย ไม่รู้ว่าจะเจอ <laughs> แกะก่อนครับ ทำ quest โอเค เจอเพื่อนครับ ก็เจอเพื่อนเรา แกะก่อน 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 อันนี้เราเอาเป็นสายแลกเลือดมานะครับ แล้วก็ perk วิ่งเร็วนะ ก็คือโดนตีแล้ววิ่งเร็ว แล้วเราก็มีความยืดหยุ่น แล้วก็มี สามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่า สามเปอร์เซ็นต์ เป็น perk ขั้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะได้วิ่งหรือเปล่านะครับ เอา ปั่นไปก่อน เราไม่สนใดๆทั้งสิ้นครับ เราปั่นไปก่อน โอ้โห เปิดได้สวย อ๋อ นึกว่าจะมาไม่มาเลย แลกเลือดเราก็เป็น perk เวลหนึ่งนะครับ มีเวลสามแค่เดียวนะ คือความยืดหยุ่น ไล่เดวิดอยู่ครับ ล้มแล้วครับ โอ้โห อยู่ไกลเลย เราปั่นต่อครับ เราปั่นต่อ เราปั่นต่อ โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ สเต็ป คอนเซปต์เกมหนึ่งคนหนึ่งเครื่อง เราไปไล่คอเด็ดต่อครับ ฟันคอเด็ดไปแล้วครับ โอเค เอด้าก็ยังปั่นอยู่เราต้องไปช่วยแล้วครับ โดดลงมาเลย อุ้ย มันอยู่ตรงนี้ เรามาแล้วเพื่อน เรามาช่วยนายแล้ว แขวนที่เดิมเลยครับ โอเค สองคนสองเครื่อง ไม่เห็นหรอ <laughs> อยู่ตรงนี้ก็ได้เหรอ โอเค แล้วเจอแล้วครับ ไปครับ ตรงไหนเล่นได้บ้างวะ ตรงนี้เพื่อนปั่นครับ เราวิ่งฉีก มันไม่เอาต่อ เรามาปั่นคืนนี้ต่อ โอเค ไปช่วยคอเดตหน่อยเพื่อน โอเค เอด้ากับเดวิดไม่ได้ปั่นน่าจะไปช่วยเพื่อนนะครับ และเสียงหัวใจแบบนี้ หมายถึงมันมายังไงล่ะ ไปเลย เช็คตู้เดียวแล้วไปเลย เอาไม่มีใครช่วยเพื่อนจริงเหรอ โอเค ช่วยละ เขามี perk ระเบิดประตูว่าเมื่อกี้ โอเคล้มไปแล้วครับ อุ้มเลย และเสร็จเลย ไปครับ เราเดินซอกซอยมา มาตามพุ่มหญ้าครับ ลงมาเพื่อน มันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ มันเอาผมจริง มันเอาผมจริง อ๋อ มันไปตีเพื่อน ตัวนี้มีไม้นะครับ โอ้ร้อนแขวนเลย อืม เดี๋ยวนะ เฟสสองแขวนตรงนั้นไล่ไอ้นี้ต่อเราต้องไป เดี๋ยวเรากระตุกเครื่องนี้ไว้ก่อน เราเนียนเปล่าวะ เอ้า ไป พับก่อนเลยเจอด็อกเตอร์เจอด็อกเตอร์ต้องพับก่อน ไฟติดที่เรา โอ้แล้วมันซ้ำเลยครับ มันซ้ำเลย มันไล่ซ้ำเลยอ่ะ เอด้า มันมันจะเอาเอด้าให้ตายครับ อืมเรียบร้อย ถ้ายังไม่อุ้มผมไปแตะได้นะผมมีแลกเลือดอ่ะ เขาล้มไหนวะ โอ้แล้วโมลิครับ โอเคสวย เช็คกล่องก่อนครับเผื่อมีของดี ไฟฉาย ดูดี เดี๋ยวเราเอา perk ยกไม้มาไว้เล่นดีกว่าเวลาพอพอเอามา killer แบบมันล้มปุ๊บแล้วมันกระทืบเลยอ่ะแต่พอไม่เอามามีแต่พวกแบบทิ้งไม้ไว้เงี้ย เราเหลือเครื่องเดียวครับ ไล่ปั่นก่อน เครื่องล่างปั่นหรือยัง ยังครับ มีโทเทมปะ ไม่มี อืมย้อนสอนย้อนสอน เหลือเครื่องเดียวเพื่อนเหลือเครื่องเดียวแข็งใจไว้ เอ่อข้อเด็ดเฟสสองแล้วนะครับ โอ้ยแล้วปล่อยมือโดนช็อตนี้ ไม่มา โอเคเราเราเราติดปัญญาอ่อน แล้วมันมาจริง เอาแล้วมันไม่เอาผมเลยครับ โอ้โหไปแล้วครับพี่ครับ แล้วเราวิ่งเร็วจัดๆแล้วเรามี สามเปอร์เซ็นต์ และความยืดหยุ่นเราเพิ่งโดนตี วิ่งออกมาแล้ว ผมไปแล้ว นั่ง มันมีดูออร่าเวลาฮิวเหรอวะ โอ้โห เราเพิ่งเฟสแรกนะครับ เดวิดคิงทำอะไรอ่ะ มาสิเพื่อน รออะไรอ่ะ เอาเอาเอา เอาเอา มึนจังวะ โอ้โห ตกเฟสสองไปเลยฟรีๆครับ อื้อหือ มันไล่คนเดียวแล้วไปวิ่งอะไรกันสองคนละเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย เฟสเดียว เสียวจนตาย ตกเฟสเดียวคือตายเลยครับ <laughs> โอ้ แล้วมันยืนจูบเลย เออ แล้วซ้ำเลย โดนตันบ่อยสงสัยสงสัยเครียด โอเค โอเคครับ กับเจนโรเมโรโซโล่มันก็จะเจออะไรที่แบบ นี่แหละประมาณนี้ครับ มันหลากหลายแบบนะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม บ๊ายบาย